สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องวิศวะบ้านนอก วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูพ่อพันธุ์และก็แม่พันธุ์นะผมที่ส่งลูกดีดีถึงขั้นแบบว่าได้แชมป์แล้วก็ได้ขายราคาหลายบาทขึ้นคอกนี้ฟาร์มนี้อยู่ลพบุรีนะผมก็คือฟาร์มเอ็มกับน้องหมวยบ้านเบิกลพบุรีตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มแล้วเดี๋ยวผมพาไปชมป่าเพชรลำภูก่อนเลยนี่ อ้าวหมวยไปดิ ตอนนี้นี่นะผมไอ้คอกใหม่ ทำคอกใหม่ให้ป่าเพชรลำภูนะครับป่าเพชรลำภูก็เพิ่งมาจากไหนนะ
ไปรีดน้ำเชื้อมา
ไปรีดน้ำเชื้อนะผมตอนนี้มีน้ำเชื้อ จำหน่ายแล้วนะครับ
รีดมาแค่1,000 หลอดตอนนี้ก็ เหลือ800
รีดมา1,000 หลอดตอนนี้เหลือ800หลอด หลอดละกี่บาทครับ
หลอดละ300
หลอดละ300ผมเข้าไปข้างในได้ไหม
ได้ค่ะ
หมวยมาพอดีเลย นี่ครับผมอัปเดต ป๋าเพชรลำภู น้ำเชื้อหลอดละ300ใช่ไหมน้องหมวย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่ส่งลูกแต่ละตัวนะผมผลงานเขา ไม่ธรรมดานะครับ ผลงานเขาก็ มีทั้งส่งมอบครั้งล่าสุดนี่ส่งมอบด้วยราคากี่บาทนะครับ
1.5 ล้าน
1,500,000
ใช่ค่ะน้องน้ำเพชร
ล้านอุทัย
น้องน้ำเพชรส่งมอบให้
ไปที่
ซีดีฟาร์ม
ซีดีฟาร์มอะค่ะที่อุทัย ไปลดหุ่นรีดน้ำเชื้อมาเลย <laughs> ตูดยังแหลมแหลม
รีดน้ำเชื้อที่ไหนเหรอครับน้องหมวย
ที่มอกำแพงแสนค่ะศูนย์รีดมาตรฐานมอกำแพงแสน จะอยู่มา3 ปีแล้ว
ก็คือก่อนไปรีดนี่คือมีพี่น้องที่แบบว่าอยู่ทางไกลใช่ไหมครับผมต้องการน้ำเชื้อ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เป็นแบบว่าทางภาคอีสานมั่งภาคใต้มั่ง
ใช่ค่ะที่ไกลๆที่เขามาผสมจริงไม่สะดวกอะค่ะก็เลยเขาก็เลยแบบอยากได้ เราก็เลยอ่ะ ตามคำเรียกร้องก็เลยรีด ประมาณ1,000 หลอด
รีดมา1,000 หลอดตอนนี้เหลือ800
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ที่ป่าเพชรลำพูมาพี่น้องแถวภาคกลางนี่คือวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์นี่คือมาเยี่ยมชมบ่อยไหมครับ
ก็มาเรื่อยๆค่ะก็มาเรื่อยๆว่าตอนอยู่กำแพงแสนก็ถามว่าปลากลับหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็มากันเรื่อยๆค่ะบางคนก็จะมาติดต่อฝากผสม อย่างพวกที่อยู่ใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เท่าที่เห็นจากดูจาก Facebook ไม่ใช่แค่พี่น้องแถวภาคกลางจะเป็นพี่น้องแถวแบบ FC แถวภาคอีสานด้วย
ใช่ค่ะ
เยอะเลยครับผม
เพราะว่าป่าเคยอยู่อีสานมาก่อนนะคะบางคนเขาเห็นแบบว่าผลงานจากหลายๆคอกอย่างเงี้ยเขาก็เลยชื่นชอบบางตัวก็ไม่ได้ออกสื่อนะคะผลงานเขาอะแต่ว่าเขาก็รู้กันในแวดวงของ ชาวเกษตรกรนะคะ
บางตัวไม่ได้ออกสื่อแต่แบบว่าผลงานเป็นที่เห็นของเกษตรกรใช่ไหมครับผมตามคอกตามบ้านก็
ใช่ค่ะ ใช่
สมมุติว่าเราเห็นปุ๊บเราก็ถามลูกใคร
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ไปตามพ่อพันธุ์ใช่ไหมครับผม
ใช่บางตัวไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ประจำคอก ไหนสักที่หนึ่งของเกษตรกรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยสืบกันมาว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่นี่อะค่ะลูกเออพ่อเขา
แล้ว ผสมจริงนี่ราคายังไงครับน้องหมวย เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ3,000 บาทแต่ว่าติด
3,000รับประกันจนติด
แต่ถ้าฝากยันติดเลยก็เราก็คิดค่าเลี้ยงค่ะ
ค่าเลี้ยงวันเท่าไหร่ครับ
วันละ200ค่ะ
วันละ200
ใช่
คือพอติดแล้วตรวจท้องแล้วก็คือกลับเอากลับบ้านได้เลย
ใช่แล้ว
หรือจะผสมแล้วกลับได้ผสม
ได้เลยค่ะในราคา
หรือจะเอามา จับสัตว์มาเองแล้วมาผสมเช้าเย็นก็กลับก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าแม่นๆก็ได้เลย
ป่าเพชรลำพูนี่จากแบบว่า จากแบบเนี่ยสายตาผมถ้าที่ผมสัมผัสนะครับมีอายุแต่โครงสร้างเขาคือยังถือว่าใหญ่อยู่นะครับ
ค่ะ
ใหญ่อยู่แล้วก็ใหญ่มาก คือแล้วก็เป็นควายส่งลูกดีด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ป่าเพชรลำพูนี่ผ่านสนามประกวดมาไหมครับ
ผ่านค่ะสมัยหนุ่มๆเลย รุ่นแบบ ฟันแท้คู่สองคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผ่านมา ใช่ สมัย6-7 ปีก่อนนะคะ
หันหน้ามาทางนี้ได้ไหมลูก
<laughs>
หันหน้ามาทางนี้หน่อย
ขา ค่ะ ได้แชมป์มาบ้างอะไรบ้าง
ขอดูหน้าชัดๆหน่อยลูก โหแต่คอกนี่คือคอกก็ สมฐานะสมป่าแล้วป่าเพชรลำพูนะครับผม
ค่ะ
โอ้โหคือ
ก็อยากให้เขาอยู่สบายๆอยู่กับตัวเมียที่มาฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้า ใครเอาควายมาฝากนี่เห็นสภาพคอกสภาพป่านี่คือ พอใจครับผมเป็นที่พึงพอใจเลย
อยากให้อยู่กันแบบสบายๆนอน คือเราจะแบบ บางทีถ้าเขาแบบว่าเข้ากับตัวเมียที่เอามาฝากได้เราก็จะให้นอนด้วยกันเลยแล้วก็ ดู กล้องเวลาผสมอย่างเงี้ยค่ะ
อื
คือเขาจะได้แบบอยู่ด้วยกันนะคะอยากให้เขาอยู่ด้วยกันแบบนั้น
ม โหลำตัวนี่ยาวนะครับผม
ค่ะเขา
ยาวด้วย
เรื่องยาวนี่ก็ต้องยกให้เขาค่ะเขายาวจริง
แต่ไม่น่าเชื่อเนาะควายอายุเท่านี้10 ปี 11ปีแต่แบบโอ้โห
11 เนี่ยค่ะ
ใหญ่นะครับผม ป่าเพชรลำพูนี่ผลงานเด่นๆที่น้องหมวย
ค่ะ
เท่าที่น้องหมวยรู้นี่คือมีตัวไหนบ้างครับ
ขออนุญาตปล่อยก่อนค่ะ ก็มี น้องสร้อยทองเนี่ยค่ะที่เห็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วชอบเลยก็คือน้องสร้อยทอง แล้วก็สืบหาพ่อเขาก็เนี่ยแหละน้องสร้อยทองนี่แหละ
อืม คือเราเห็นแล้วเราชอบด้วยแล้วเราก็ชอบแล้วเราก็หาพ่อใช่ไหมครับผม
หาพ่อใช่ น้องสร้อยทองแล้วก็น้องน้ำเพชรนะคะที่ส่งเพิ่งส่งมอบกันไปเด่นๆที่เขาแบบว่าทำประกวดกันนะคะแต่ว่าอีกหลายตัวที่เขาไม่ได้ทำประกวดลงสนามเนี่ยเราก็ตามไม่ค่อยเจอ
อืม ส่วนมากก็ถ้าเกิดไม่ได้ออกสื่อก็มีการซื้อขายกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็มีการซื้อขายกันอยู่เป็นพ่อแม่พันธุ์
ถ้าเกิดไม่ได้มาเหมือนว่า มาออก มาอยู่คอกใหญ่มาลง YouTube นี่ก็ได้เป็นที่รู้จักน้อยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ มันมีอีกหลายตัวค่ะแต่ว่าเราก็สืบไม่ได้ถ้าเขาไม่ได้เอามาลงมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่เท่าที่พี่เห็นนี่คือ พอโพสต์ป่าเพชรลำพูปุ๊บ พวกพี่ๆพี่น้องชาวควายที่มีลูกก็จะมาเม้นใช่ไหมครับผมก็
ใช่ใช่ค่ะใช่
จะมาเม้นว่านี่ลูกป่าเพชรลำพูนะก็จะมีค่นติดตามอยู่เยอะนะครับผม
นั่นแหละค่ะ ใช ใช่ หนูก็เออก็เยอะเหมือนกันนะ <laughs> เราก็เห็นแค่ไม่กี่ตัว
อย่างนี้ก็ถือว่าภูมิใจไหมครับที่เราได้แบบป่าเพชรลำพูมาอยู่กับเรา
โอ้โห
แล้วมีคนชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ใช่คือเราอยากหาพ่อที่มีผลงานอยู่แล้วด้วยนะคะแล้วเราก็ได้ป่ามาเราก็รู้สึกเออดีเลยเพราะว่าเราก็ดูควายที่ผลงานอยู่แล้วด้วย
อืม อืม
แล้วเป็นแบบพ่อน้องสร้อยทองอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแบบ อะไรที่มัน <laughs> ภูมิใจมาก